สวัสดีครับอยู่กับ Spiderx วันครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปถ้าผมออก Forza สามห้าศูนย์ ครับ Big Scooter กลับมาแล้วนะครับ และกลับมาในครั้งนี้เป็น Big Scooter สายแต่งที่เรียกได้ว่ายอดฮิตที่สุดในประเทศไทยเลยมั้งไปไหนกูก็เจอแต่คันนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมออก Forza สามห้าศูนย์ สไตล์แต่งอย่างนี้เราจะเจออะไรมั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันค่าน้ำมันค่า service อะไรต่างๆจะเจออะไรมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe เราไปลุยกันเลย let's go สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับบอสฐานเทคโนครับไอ้มา
สวัสดีครับ
Forza สามห้าศูนย์แต่งถามบอสกันเลยทำไมต้องคันนี้
นะครับ คือตอนเด็กๆใช่ไหมเราอะมีความฝันว่าเราอยากได้บิ๊กไบค์แต่ว่าพอเราโตขึ้นสักอายุประมาณสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นคันไหนดีตอนแรกผมขับเวฟหรือว่าคลิกเนี่ยพวกรถเล็กๆใช่ไหมและแต่เราไม่อยากข้ามไปบิ๊กไบค์ไปเลยอาจจะอันตรายสำหรับเราเกินไปเราก็เลยเลือกมาเป็นรถพวกสายพานอย่างเช่น Forza หรือ X-Max ผมมีความคิดที่สองคันนี้ผมจะเลือกคันไหนดีเพราะสองคันนี้มันก็สวยทั้งคู่พอทีนี้ตอนนั้นที่ผมไปงานมอเตอร์โชว์อะ X-Max อะมันสวยนะสำหรับผมแต่ว่า Forza เนี่ยมันก็ตอนนั้นยังไม่แน่ใจว่ามีรถหรือเปล่าแต่ว่าพอผมถามพี่พนักงานเขาบอกว่าถ้าจอง X-Max ตอนปลายปีตอนนั้นอ่ะเราจะได้ถึงช่วงเมษาเลยพอ Honda Forza คันนี้เปิดตัวมาโฉมปียี่สิบสามครับมันถือว่าไฟหน้าเนี่ยมันสวยแล้วก็ไฟท้ายก็ปรับเปลี่ยนดีไซน์แล้วก็หน้าไมล์ก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ด้วยผมว่าผมก็เลยชอบ Forza มากกว่าครับและชอบเป็นรถ Honda อยู่แล้วด้วยครับผมได้มามือหนึ่งครับซื้อวันเด็กพอดีครับ
อ๋อเท่าไหร่
ซื้อมาสดครับประมาณแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นครับประมาณนั้น
หนึ่งแสนแปดหมื่น
ใช่ครับแล้วก็มีเศษนิดหน่อยก็น่าจะประมาณแสนแปดหนึ่งพันครับประมาณนี้
Forza ไม่มีแยกย่อยใช่ไหมแบบรุ่นนู้นรุ่นนี้หรือว่าสีนี้
มันจะมี มันจะมีแยกอยู่สองอย่างครับก็คือถ้าล้อเดิมโรงงานเนี่ยถ้าเป็นรุ่นปกติใช่ไหมครับจะเป็นล้อสีดำแต่ถ้าเป็นล้อจะเป็นสีทองหน้าหลังที่มีระบบบลูทูธใช่ครับมันจะเพิ่มอีกประมาณ สี่พัน
ก็คือตัวท็อปใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับตัวท็อปครับ
แล้วราคามือสองตอนเนี้ยปีเราเนี่ยเคยดูว่าเท่าไหร่แล้ว
เคยตอนนั้นเห็นใน Facebook ครับผมก็ถ้ามือสองเดิมๆครับก็จะอยู่ประมาณแสนสามประมาณนี้ครับเพราะว่าราคามันห่างแค่สองปีอาจจะยังไม่ลดมากครับแต่ถ้าเป็นพวกมือสองที่แต่งแบบผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดก็มีให้เห็นครับถ้าสมมติเลขไมล์น้อยก็จะยิ่งบวกราคาเพิ่มไปอีกครับ
แต่ถ้าเป็นตัวไอไฟที่ไม่ใช่อย่างนี้ก็ราคาก็ร่วงอีกนิดใช่ไหม
น่าจะลงลงอีกนิดนึงครับผม
อืมอันนี้เขาเรียกทรงอะไรเนี่ยอย่างนี้
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าแต่งนี้ครับทรงซิ่งครับผมประมาณนี้
อ๋อปกติเมื่อก่อนจะเห็นเอามาแต่ง touring กันหลังๆเริ่มเห็นอย่างนี้เยอะละ
ใช่ ใช่ครับเขาเน้นแต่ง touring กันแต่พอเดี๋ยวนี้มันปรับโฉมให้สวยขึ้นมันก็เลยทำให้เป็นแบบแต่งเริ่มแต่งทรงซิ่งกันนะครับ
พี ซี เอ็กซ์ Pro Max
ใช่ครับ <laughs> การขับขี่ก็
สบายอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับผมเพราะว่า มันยิงสกูตเตอร์มันก็จะหลังตรงครับมันก็จะขับอยู่ประมาณนี้อันนี้เบาะเดิมครับแต่ว่าผมโหลดหน้าแล้วก็โหลดหลังด้วยครับโหลดประมาณโหลดหน้ามันนิ้วหนึ่งครับนิ้วครึ่งประมาณนี้
อ่า
ถ้านั่งปกติก็จะอยู่ประมาณนี้
นี่
สูงอยู่ประมาณ ร้อยหกสิบแปดครับก็จะอยู่ประมาณนี้ห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วทำไมเขาเวลาขี่ทรงนี้เขาต้องแขนงอเลย
วันนี้ใช่ไหม
<laughs> มันติดอะไรอ่ะ
มันเขาเรียกว่ามันเป็นแบบถ้าสมมติเราขับเมื่อยใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะขับถ้าสมมติเราปกติเราขับนี้ทางไกลแต่ถ้าสมมติเราขับเราเหนื่อยมากแล้วก็จะอย่างเงี้ยมันไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ผมก็ชอบเป็นนะเวลาแบบขับอย่างเงี้ยแขนงอมันอาจจะ
อ่ะ ใช่เหรอ คือคือพี่เห็นเขาขับอย่างนี้ทุกคนเลย
คล้ายๆเหมือน ใช่ครับเหมือนคล้ายๆแบบเป็นท่าบิดขี้เกียจอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อนึกว่าแบบว่าใครขับทรงนี้มันต้องงอแขนอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหม
มันไม่เชิงขนาดนั้นครับแต่ถ้าสมมติขับทางไกลส่วนใหญ่เขาจะเขาจะยิครับเอาขามาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขับตรงๆเหมือนเดิมครับ
อ่า
แต่สมมติเราไม่เมื่อยมันเป็นมันคล้ายๆท่าบิดขี้เกียจครับผม
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
ก็คือปกติเนาะ
ใช่ครับปกติเพราะผมก็เคยทำเหมือนกัน
อ่า
มันก็ช่วยเมื่อยได้ดีครับช่วยกันลดเมื่อยได้ดี
สเปครถกันคันนี้ Forza จากเดิมๆก่อน
สเปค สเปคเดิมๆก็จะอยู่ประมาณยี่สิบแปดแรงม้าครับถ้าสมมติแต่งเพิ่มก็แล้วแต่ว่าเราแต่ง step ไหนครับแต่ถ้าสมมติเราแต่ง Open Cam ใช่ไหมที่ผมแต่งมาอย่างเงี้ย
อืม
Open Cam ผมทำดูดสดด้วยก็จะประมาณแรงม้าอยู่ที่สามสิบปลายๆครับก็จะอยู่สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดอะไรประมาณนี้ครับถ้าแรงม้าถ้าไม่ได้ทำลูกสูบเพิ่มครับ
อ่า อืมคืออันเนี้ยพี่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เยอะเว้ยปกติอะเอาเอาที่เขาทำแบบเยอะสุดอะเขาเขาทำอะไรเขาทำอย่างนี้ปะ
โอเค ก็ทำประมาณนี้ครับแต่ง
Open Cam ปะ
Open Cam แล้วก็ทำลูกบ้างครับ
อ๋อ
ลูกสูบที่ส่วนใหญ่ที่ส่วนใหญ่ที่ผมออกทริปกันก็จะมีแปดสิบ แปดสิบห้าลูกเก้าสิบก็จะมีเห็นบ้างครับแต่ถ้าถ้าเป็นลูกเก้าสิบส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบมีเงินเยอะมากครับเพราะว่ายิ่งลูกใหญ่ครับความการดูแลมันก็ต้องสูงตามไปด้วยครับแค่ลูกเก้าสิบผมว่าน่าจะเกือบ แปด เก้าหมื่นครับประมาณนั้นถ้าทำลูกอย่างเดียว
อ๋อ
เพราะว่าต้องทำชักเพิ่มด้วยครับ
อืมแต่จริงมันมีหลายแบบใช่ไหม
ใช่ครับมัน
แต่ที่เยอะๆสุดคือชอบทำอันนี้กัน
ใช่เยอะๆสุดก็จะเป็น Open Cam แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เห็นถูกสุดก็ประมาณลูกแปดสิบลูกกำลังอัดประมาณนี้ครับ Open Cam ลูกกำลังอัดลูกแปดสิบประมาณนี้
อืม อ่ะเดี๋ยวถามราคาก่อนอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเท่าไหร่
หมายถึงแต่งด้านนอกใช่ไหมครับ
รวมๆอ่ะรวมๆ Open Cam อะไรนั่น
ถ้าแต่งเครื่องที่ผมทำมาก็จะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ครับถ้าถ้าทำ Open Cam ดูดสดแล้วแต่ร้านครับผมถ้าร้านไหนถูกร้านไหนแพงก็จะบวกลบกันไปครับผมไม่ต่างกันมากครับผมอยู่ที่
อ๋อ อืม
step การไล่รถของแต่ละร้าน
โอเค น้ำหนักมันเยอะไหมคะเนี้ย
น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลครับก็จะหนักกว่า X-Max ประมาณ ห้าถึงแปด โลครับประมาณนี้ไม่ต่างกันมากครับแต่ว่าถ้าเวลาเราคล่อมจริงอ่ะรู้สึกว่าคันนี้เลยว่าหนักกว่าแน่นอนมันรู้สึกได้ครับถึงมันจะไม่ห่างกันเยอะ
อืม แต่รถมันแรงคันใหญ่มากอะเนาะ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้คนก็หันมาเล่น Forza เยอะกว่าใช่ไหมถ้าถ้าเท่าที่เห็นอะ
หันมาทางส่วนใหญ่น่าจะทางคู่ครับเพราะว่า Forza ก็เยอะ X-Max ก็เยอะเหมือนกันครับผม
มาดูของที่เขาให้กันมาของปั๊มล่างก็จะเป็น Nissin ใช้ดีไหมโอเคไหม
โอเคครับแต่ว่าสมมติถ้าเราอยากแต่งเพิ่มเราก็ต้องเปลี่ยนเบรกเป็นส่วนใหญ่ที่เขาจะจะเป็น Brembo หูชิดครับผม
อ่ะ
แล้วก็เปลี่ยนจานเบรกเป็นลายก้างปลาอย่างเงี้ยก็จะถ้าแค่เบรกอย่างเดียวมันตรงนี้ก็น่าจะเกือบ สองหมื่น ก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราเบรกเป็นแบบไหน
อืม
จะแพงที่ปั๊มเบรกครับผม
อืมแต่นี้ก็คือพอละ
ใช่ครับแค่นี้ใช่ครับแค่นี้ก็เบรกอยู่แล้วเพราะว่ามี
กำลังใช้ได้ละ
เอ บี เอส ด้วยครับโช้คก็ อยู่ที่ว่าโช้คเดิมครับผมมันจะสูงขึ้นมานิดนึงเวลาเราขับปกติใช่ไหมถ้าสมมติสาย touring สายแบบขับใช้งานทั่วไปครับเขาไม่ค่อยซีเรียสหรอกแต่ถ้าสมมติทรงแต่งซิ่งเนี่ยครับเขาจะโหลดลงมาหนึ่งนิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้วหรือว่าสองนิ้วแล้วแต่ว่าเขาจะโหลดกันแบบไหนครับผมระยะโช้คก็จะอยู่มันครับก็ถือว่าแข็งหรือว่าจะอ่อนก็อยู่ที่ร้านครับผมว่าเขาจะทำแข็งหรืออ่อนครับผม
อ่ะแล้วนี่เราทำอะไรมาทำอ่อนหรือแข็ง
เราทำผมทำให้มัน firm firm ครับผมให้แบบนุ่มได้แข็งได้ครับผมมันอยู่ที่ว่าอยู่ที่ถนนครับผมปรับประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ขับลุยมากขับปกติครับ
ความร้อน Forza คงไม่มีหรอกเนาะหรือว่ามี
ความร้อนใช่ไหมผมว่าถ้าขับในเมืองเราเวลาขับอะขาเราอยู่ตรงเนี้ยมันไม่รู้สึกหรอกแต่พอเราเอาไฟแดงแล้วเวลาเราลงเราเอาขาลงขวาขวาส่วนใหญ่ผมจะนึกผมจะรู้สึกขาขวานะมันจะมีรูตรงเนี้ยแล้วเครื่องอะความร้อนเครื่องมันจะเป่าเข้ามาหาแถวๆเนี้ยแต่ว่ามันจะไม่ได้เป่าเข้าแรงอะมันจะเป่าแบบตามอากาศที่เราได้ได้มามันจะเป่าแบบผ่านๆครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันร้อนครับถ้าความร้อน Forza ใช่ไหมเราต้องดูที่หน้าไมล์เป็นหลักครับผมว่ามันเท่าไหร่
แล้วปกติวิ่งทีมันกี่องศา
มันไม่ได้บอกองศาแต่ว่ามันจะบอกเป็นขีดครับผม
อ่า
ถ้าถ้าปกติใช่ไหมครับมันจะอยู่ประมาณสี่ขีดห้ามเกินสี่ขีดถ้าเกินห้าเกินสี่ขีดเข้าไปเป็นห้า หกขีดเงี้ยใช่ไหมมันอยู่ที่ว่าระบบระบายความร้อนเนี่ยมีปัญหาอาจจะแบบน้ำยาหม้อน้ำแห้งหรือว่าระบบระบายความร้อนอาจจะมีปัญหาได้ครับผม
เบาะอีกส่วนหนึ่งเปลี่ยนไหมปกติเห็นเขาเปลี่ยนกันหรือว่านี้อันนี้ดีกว่า
ใช่ ปกติ ผมสำหรับผมตอนแรกอ่ะผมเปลี่ยนเป็นเบาะปาดเหมือนที่เขาทำนั่นแหละเบาะปาดสองตอนบางมันก็จะเตี้ยกว่านี้แล้วมันก็จะเตี้ยไปเลยมองมันเตี้ยใช่ไหมเราก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้
อ๋ออันนี้คือข้อเสีย
เราใส่ได้แค่ครึ่งใบใช่ไหม ใช่ครับแต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันก็ดีสำหรับคนที่ต้องการทรงที่สวยไม่ต้องการแบบนั่งสบายมากเราขับใกล้ๆแล้วก็เอาทรงสวยๆแบบนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าสมมติผมสำหรับผมนะขับออกทริปแล้วใส่เบาะปาดอ่ะผมว่ามันเมื่อยตูดมากๆอ่ะเพราะผมเคยใส่เบาะปาดไปแล้วขับแค่ไปกับรังสิตประมาณร้อยกว่าโลอ่ะปวดตูดแล้วอ่ะแล้วคิดดูถ้าสมมติเราแบบใส่เบาะปาดแล้วออกทริปไกลๆเช่นแบบไปกลับสามร้อย สี่ร้อยโลผมว่าปวดแน่นอนอ่ะขนาดเบาะเดิมแต่พอผมกลับมาใส่เบาะเดิมความรู้สึกของเวลาเราใส่เบาะเดิมกับเบาะปาดอ่ะมันต่างกันพอสมควรเลยนะแบบเบาะเดิมมันนิ่มแล้วก็มันแบบรู้สึกว่ามันนิ่มจริงๆอ่ะมันเนื้อผ้าของเบาะมันดีกว่าด้วยใช่ครับ
มันดีกว่านั่งสบายกว่า
นั่งสบายกว่าด้วยครับ
แต่ Forza ก็เก็บของได้เยอะนะผมว่าแบบเอาเอาตอนที่แบบว่าใช้งานแบบใช้งานนะนะตรงนี้ก็เก็บได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
หนึ่ง
แต่จะมีช่องเดียวครับผมช่องขวาไม่มี
อ่า ถ้าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะมีสองฝั่งใช่ไหมอ่าแล้วอันนี้ก็คือ
ใช่ครับ บลูทูธที่ผมบอกไปครับมันจะเชื่อมกับเชื่อมกับหมวกกันน็อกสามารถเปิดเพลงเลือกเพลงในตรงนี้ได้ครับผมเกิดนำทางได้แล้วมันก็จะสั่งเข้ามาในหมวกกันน็อกเราต้องเชื่อมบลูทูธกับหมวกกันน็อกอีกทีนึงครับแล้วก็เชื่อมโทรศัพท์ด้วย
อ่ามันมันทำอะไรได้อันนี้ อ๋อ อ๋อแต่จริงๆถ้ามีตัวนี้ก็คือต้องซื้อบลูทูธหมวกกันน็อกใช่ไหม
มัน ใช่ครับแล้วแต่ว่าแล้วแต่ส่วนใหญ่เขาเอาแค่ทรงสวยๆเฉยๆครับผมส่วนใหญ่เขาไว้ที่ผมเห็นเอาไว้
อ๋อ แล้วได้ใช้งานไหมอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้งานเลย
ส่วนใหญ่เขาเอาไว้ห้อยแกงกันอะ
อ๋อห้อยแกงด้วย
ผมเห็นห้อยแกงครับผมส่วนใหญ่เขาเอาไว้แบบแค่ทำสวยๆเฉยๆ
อ๋อแค่
เอาไว้ขิงเพื่อนเล่นๆครับผม
อ๋อเก่งว่ากูเป็นตัวท็อปกูมีตรงนี้อ่า
ใช่เออใช่ครับผมประมาณนั้น
มาในส่วนหน้าจอก็ทุกอย่างก็เรียกว่าบอกครบแหละเออ
ใช่ครับ
รถสกูตเตอร์มันไม่ได้ขาดอะไรหรอกผมว่า
ใช่ครับ
เออแล้วอันเนี้ยกินน้ำมันเยอะปะ
ถ้าตามเดิมๆใช่ไหมครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด โลลิตรถึง สามสิบสอง โลลิตรครับผมแต่ถ้าเดิมๆเราขับทั่วไปก็จะอยู่ประมาณนี้ครับไม่ต่างกันมากส่วนใหญ่ที่ผมขับก็จะอยู่ประมาณ
แล้ว
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ประมาณนี้ครับผมถ้าประหยัดประหยัดหน่อยก็ขับต้องขับไกลๆครับผมประมาณ สามสิบสอง ประมาณนี้ครับผม
แล้วพอเราไปทำเครื่องมา
ถ้าเป็นทำเครื่องใช่ไหมเราขับปกติมันก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเราซัดกับเพื่อนเนี่ยก็น่าจะลงไปเยอะเหมือนกันครับผมน่าจะลงไปประมาณเกือบเกือบยี่สิบโลลิตรได้ครับผมถือว่ากินเยอะหนักเหมือนกันครับผมแต่ต้องอยู่ที่ว่าเราขับแช่นานไหมแช่แบบแช่แรงๆอ่ะนานไหมครับผมอยู่ที่รอบเครื่องยิ่งรอบเครื่องสูงกว่านี้ผมว่าก็ยิ่งกินผมแต่ส่วนใหญ่ถ้าสมมติเขาขับกันส่วนใหญ่เขาแช่เนี่ยไม่เกิน
อ๋อ
สี่ถึงห้า โลเขาก็ปล่อยแล้วผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะทรมานเครื่องอยู่ครับถึงมันจะลดเครื่องเดิมก็ตามแบบลูกสูบเดิมแต่มันก็ทรมานเครื่องเหมือนกันครับผม
อืม โอเค แต่ก็ก็กินเยอะใช่ไหม
ก็กินเยอะครับผม
ถ้าเราไปบิดคือคือเราไปทริปแม่งแม่งยังไงมันก็ต้องบิดอยู่แล้วแน่ๆ
ยิ่ง ใช่ครับผมเพราะว่ามันเป็นรถสามร้อยซีซีครับผมมันก็เลยจะกินมากกว่าพวกรถหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีหนึ่งร้อยหกสิบซีซีอยู่แล้วหรือสองร้อยซีซีก็จะกินประมาณนั้นครับผม
ของแต่งกันบอสคันนี้แต่ละชิ้นแพงไหม
มันมีทั้งถูกทั้งแพงครับ
แล้วแต่เราเลือก
ใช่ครับผมแล้วแต่เราเลือกส่วน
แล้วบอสแต่งอะไรมามั่งอันนี้
อันเริ่มแรกเลยก็ผมจะแต่งล้อผมแต่งล้อหน้าหลังก็จะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับผมแต่งสับเป็นล้อสับครับผมก็คือล้อสับก็หมายถึงว่าเราเอาล้อเดิมเป็นสีจากโรงงานเนี่ยไปสับกับร้านครับผมแต่ร้านก็จะเอาล้อสีมาให้เราจะสับเหมือนสลับกันครับผมประมาณ สองพันห้าร้อย บาทส่วนไฟหน้าผมเราจะเริ่มไฟหน้าก่อนไฟหน้ามันเป็นไฟหน้าสีครับผมเป็นไฟลุ้งเราสามารถปรับได้ว่าจะเอาสีแบบไหนมันปรับได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแบบครับผมอยู่ที่ว่าไฟเราจะวิ่งแบบไหนผ่านมือถือครับผมเราสามารถปรับได้ว่าเราจะเท่าไหร่
โอเค
ไฟหน้านี้ผมได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
โห
แค่ไฟหน้าผม
แต่แต่เขาทำกันทุกคนเลยใช่ไหม Forza เนี่ยเห็น
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถแต่งซิ่งๆผมว่าส่วนใหญ่เขาเห็นทำแบบนี้กันหมดเลยแทบจะทุกคันเลยอันนี้มันแล้วแต่ร้านด้วยผมว่าร้านบางร้านเนี่ยมันก็แล้วแต่ step ครับผมแต่ว่าผมเอาไฟด้านในเนี่ยเป็นไฟหน้าเดิมแต่ว่าครอบตรงเนี้ยสองอันนี้สองแถบเป็นไฟหน้าแต่งสีเพราะปกติจะเป็นสีขาวกันหมดเลย
อ่า อ่ะแล้วถ้าเอาแบบว่าหมดเลยอันนี้ก็แพงกว่าเดิมใช่ไหม
ถ้าแล้วแต่ step ร้านอีกทีครับผมว่าส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่ห่างกันมากไฟหน้าก็อยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับประมาณนี้ถ้าสมมติเป็นไฟสีแบบนี้แต่งได้แล้วก็ปรับได้ครับ
ไอ้นี่ก็คือถอดไอ้ชิ้นเดิมออกใช่ไหมให้มันเห็นตัวเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหม
ชิ้นเดิมอ่ะมันจะมีที่ครอบบังอยู่ครับมันเลยจะเราจะไม่เห็นไอ้ตรงนี้ และชิวเดิมเนี่ยมันจะสูงมากประมาณนี้เลยครับแต่ว่าพอเป็นแต่งใช่ไหมมันก็จะเวลาขึ้นเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับผมมันเอาไว้สำหรับเขาเลยเรียกว่าเป็นชิวซิ่งครับผมชิวไว้สำหรับสาย
อ่ะ
bad bad สายหมอบๆเลยครับผมเอาไว้สำหรับแต่งซิ่งๆเวลาออกทริปกันเลยประมาณนี้ครับผม
อ่ะแล้วอย่างนี้ว่าลมเข้าก็ชิบหายเลยมันก็
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เวลาเขาขับกันแบบนี้เขาจะเอาไว้หมอบกันอย่างเดียวครับผมเอาไว้แต่งเพื่อทรงสวยเฉยๆครับไม่ได้เอาแต่งใช้งานขนาดนั้นถ้าแต่งใช้งานส่วนใหญ่จะเป็น
อ๋อ
touring ครับผม
ต้องเข้าใจนะทุกคนมันเป็นรถซิ่งมาแล้ว
ใช่ครับผม
<laughs> การใช้งานก็จะคนละแบบแล้วอันนี้เออ
ใช่ครับ ส่วนคาร์บอนด้านหน้าก็ผมแล้วแต่ร้านครับแต่ว่าตอนแรกผมเปลี่ยนเป็นผมเป็นคาร์บอนลายสองครับผมลายสองมันจะเห็นไม่ชัดเท่าลายสี่อันนี้เป็นคาร์บอนลายสี่จะผมได้อยู่มาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับผมแค่ชุดหน้านี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าหน้าหน้ากากครับผมแล้วก็ตรงนี้คือที่ที่ปิดกระจกครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นลานสไลด์ครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็นที่ปิดอีกทีหนึ่ง
โอ้ อืมก็ราคาก็ เอาเรื่องอยู่นะ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ร้านครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นชุดหน้าส่วนใหญ่ชุดหน้าจะแพงสุดครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าคาร์บอนแก้มด้านขวากับด้านซ้ายไปเป็นคู่กันครับผมถ้าเป็นอันนี้เป็นเนี่ยลายสองลายสองจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นลายเล็กๆๆๆอย่างนี้จะอยู่ที่ประมาณค่าคู่ละ
เออ อืม
สามพันสองร้อย บาทที่ผมได้มาข้างบนก็
ที่จับโทรศัพท์เท่าไหร่เนี่ย
ที่จับโทรศัพท์ก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทครับผม
ทำไมต้องถอดถอดไอ้นี่ออกไม่เข้าใจถอดไอ้ที่จับหลังออก
ตรงนี้ต้องใช่ไหมครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติเขาแต่งใช่ไหม
อ่ะ
ที่จับ
จับ
มันจะใหญ่ๆมันจะทรงไม่สวย
อ่ะ อ่ะ
เขาก็เลยถอดตรงนี้ออกหมดเลยถอดทั้งสองข้างที่ปิดเขาเรียกว่าที่ปิดกันตกครับผมเพราะว่าเวลาส่วนใหญ่เวลาคนซ้อนเนี่ยเขาจะจับตรงนี้ถ้าเป็นรถเดิมใช่ไหมเราจะเขาจะจับตรงนี้กันสำหรับแต่ถ้าสมมติคนแบบเขาสนิทกันเขาก็จะจับเอวกันจับอะไรกันก็ว่ากันไปแต่ถ้าสมมติเราแต่งทรงซิ่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถอดที่จับออกแล้วก็ใส่เป็นนี้ครับผมน่าจะคู่ประมาณพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วแต่ร้าน
อ่ะ อ่ะโอเคแล้วไอ้เงี้ยถอดไอ้นั่นไปปุ๊บน้ำหนักมันลดลงว่าอย่างเงี้ย
ก็ผมเคยจับทั้งสองอันก็ถือว่าหนักอยู่นะครับแต่ว่าไม่หนักมากครับผมก็เหมือนเป็นคล้ายๆเหล็กครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือเปล่าก็หนักอยู่ครับ
อืม แต่มันก็พอลดน้ำหนักอยู่เนาะ
ใช่ครับประมาณโลหนึ่งวันได้ครับ
พอถอดนั้นไป ชิ้นเนี่ยเท่าไหร่
ชิ้นนี้ผมได้มาแรกๆเลยตอนนั้นผมซื้อมาน่าจะพันนิดๆแค่แค่ปิดท้ายผมเพราะว่าตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นของมือหนึ่งหรือมือสองเหมือนกัน
อ่ะโอเคแล้วก็ไฟท้ายได้แต่งไหม
ไฟท้ายไม่ได้แต่งครับผมเป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยก็จะประมาณนี้น่าจะนะไม่ได้แต่งครับผมส่วนใหญ่ที่ไฟท้ายผมเห็นก็แต่งเป็นไฟลุงบ้างครับผมไฟเบรกกระพริบบ้างอะไรก็ว่าไปผมแต่ว่าตอนนี้
อ่า โอเค แล้วไฟลุงอันนี้เท่าไหร่อ่ะประมาณ
ถ้าไฟลุงก็ส่วนใหญ่ไฟท้ายจะมันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน ครับผมถ้าเป็นประมาณนี้ถ้าไฟถ้าไฟท้ายแต่ง
อ๋อ ก็ไม่แพงเนาะ
แต่ผมก็ถือว่าเบากว่าไฟหน้าเยอะอยู่ครับเพราะไฟหน้าน่าจะใหญ่ด้วย
โอเคแล้วโช้คอันนี้ก็เปลี่ยนใช่ไหม
โช้คนี้สามารถปรับค่าได้ปรับตรงนี้ได้ปรับนี้ compression แล้วก็ rebound ได้อยู่ตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าอันนี้หรืออันนี้
โอเค
rebound หรือว่า compression กัน
อ่ะแล้วนี่เปลี่ยนเพื่อให้มันดีขึ้นใช่ไหม
ปรับ preload ได้เหมือนกัน ใช่ครับผมว่าเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันโช้คหลังเนี่ยมันเล็กกว่าส่วนใหญ่โช้คหลัง Forza เนี่ยมันจะสูงแต่ว่ามันจะแคบมันเอาไว้เลยเวลาเราขับเนี่ยเราขับตกหลุมแรงๆหรือว่าขับเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันย้วยมันจะหลุดโค้งตลอดเวลาเลยถ้าเราขับเข้าโค้งไวๆนะแต่ถ้าขับไม่เข้าโค้งไวๆขับปกติเรื่อยๆธรรมดาก็ไม่ไม่ส่งผลเสียอะไรครับผมแต่สมมติคนที่แบบชอบสายซิ่งก็จะเปลี่ยนเป็นโช้คแต่งแบบนี้ครับผม
อ่า แต่ อ่ะ
ส่วนใหญ่ที่จะเล่นก็เป็นพวกแกสซี่ Profender หรือไม่ก็ Öhlins ไปเลยครับผม
อืมแต่เปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าใช่ไหม
ใช่ผมเปลี่ยนดีกว่าผมเราจะได้ประสิทธิภาพที่ดีด้วยครับผมผมได้อยู่มาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมโช้คหลัง
อืมโหแต่ละชิ้น
คู่หนึ่ง
<laughs> โอเคท่อต่อ
ท่อแต่งอันนี้มือหนึ่งผมได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมแต่ว่าที่ไม่ต้องแปลกใจที่เป็นรอยอย่างนี้เพราะว่าตอนนั้นมันผ้าผมเนี่ยมันโดนมันโดนสเปรย์ขัดท่อผมมันก็เลยเรียบร้อยเลย ท่อแหว่งไปเลยครับผมสีท่อหายไปเลยยังไม่ได้บิ้วใหม่ครับผม
อ่าเดี๋ยวเขาไปบิ้วใหม่ใช่ไหม
ก็จะประมาณนี้ใช่ครับผม
แล้วนี่เท่าไหร่เส้นนี้
เส้นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมเปลี่ยนทั้งเส้นเลย
โอ้ โอ้โหเยเค โอเค แล้วก็รวมเครื่องที่เราไล่ไปเขาเรียกอะไรนะ Open Cam
Open Cam ดูดสดครับผม
อ่าคันนี้ก็อีกเท่าไหร่นะหมื่นห้า
ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม
อ่าก็จะประมาณนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมก็มัน
อันนี้ก็ ถอดคันเดิมออกเป็นอันนี้ใช่ไหม
ถอดกองผมกองแต่แรกจะอยู่ตรงนี้ผมมันจะเป็นใหญ่ๆแล้วก็เขาจะทำเขาจะเก็บแบบนี้โล่งๆกันแล้วก็อันนี้คือแผ่นกันดีผมไว้กันพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยผมเขาแต่งกันแบบนี้กัน
อ่าโอเค ก็เดี๋ยว step ก็ทุกคนอยากได้อันไหนก็ไปลองดูแล้วกันนะแต่เอาที่น้องเขาทำมาก่อนตอนนี้ข้อดีข้อเสียกันสำหรับ
ใช่ครับผม ครับผม
Forza
ข้อดีผมว่ามันเป็นรถที่เดิมๆเนี่ยมันขับสนุกอยู่แล้วผมแล้วก็สามารถใช้งานในเมืองได้ไหมหลายคนอาจจะกลัวว่ามันเป็นความใหญ่ที่มันจะใหญ่ไปหรือเปล่าสำหรับใช้งานในเมืองในกรุงเทพอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมมองว่าถ้าเราขับรุ่นนี้ได้คล่องแล้วอ่ะผมว่ามันใช้งานในเมืองเนี่ยมันแทบไม่ต่างอะไรจากพวกรถพวก พี ซี เอ็กซ์ หรือว่าพวกที่ที่เล็กลงมาหน่อยเลยคือแบบผมว่ามันใช้งานได้คล่องเลยผมว่าถึงรถมันจะด้วยแต่ว่าเวลาเราขับปุ๊บอะมันเบาไปเลยผมคือแบบขับได้ชินมากเลยอะกว่าผมจะขับไปโรงเรียนผมก็ใช้เวลาหัดประมาณเดือนสองเดือนผมแล้วค่อยขับไปโรงเรียนและโรงเรียนผมอะมันมันก็ค่อนข้างอยู่ในเมืองผมมันก็เลยถือว่ามันก็ขับได้โอเคนะผมแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาผมขับในเมืองเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ติดขัดเลยครับถ้าเราขับชินแล้วครับผมข้อเสียผมว่าถ้าเราไม่คุ้นชินกับรถอะมีโอกาสที่จะล้มพับง่ายมากเลยนะเพราะว่าถ้าเราเผลอสมมติเราเลี้ยวใช่ไหมหักศอกเงี้ยเราจะออกจากซอยเงี้ย
ใช่เหรอ อ่ะ อ่ะ
แล้วสมมติเราเผลอรถรถรถคันอื่นมาสมมติเราอย่างงี้เรามาปุ๊บรถคันเราเบรกกระทันหันปุ๊บถ้าสมมติเราเอียงอยู่เราอย่างงี้เลี้ยวใช่ไหม
จะพับไปเลย
เอียงเอียงปุ๊บมันจะหยุดปุ๊บทันทีเราเราจะไม่มันจะไม่มีแรงส่งที่จะไปด้านหน้าแล้วมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะเอียงได้ถ้าเราไม่ไม่ชินรถพอมันจะเอียงพับไปได้เลยเห็นใน TikTok บ่อยมากเลยที่จะแบบส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ทุกแทบทุกละแทบทุกบ้านเลยคนที่แบบไม่ค่อยชินและแบบขับรถใหญ่ๆเงี้ยจะชอบล้มพับกันบ่อยมากถึงจะเป็นรถ
อืม
big scooter ก็ตามครับผมคอท่อมันจะอยู่ต่ำครับผม
อ่ะ อืม
มันจะยิงลงข้างล่างมันจะไม่ได้ยิงเข้าข้างเหมือน X-Max X-Max จะเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะเข้าเครื่องอีกทีหนึ่งแต่ X Forza เนี่ยมันจะยิงลงไปอย่างนี้เวลาเราขับเราเจอเนินหรือว่าเราเจอลูกนะที่มันเป็นเนินเป็นเนินแบบขึ้นทันทีเรามันจะไม่ใช่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปมันจะมีสิทธิ์ที่ทำให้คอท่อที่เราแต่งเนี่ยบุบได้เพราะว่าท่อบางร้านก็บางแบรนด์ก็ประมาณหมื่นหนึ่งสองหมื่นหรือบางที่อาจจะสามหมื่นเลยก็ได้มันอาจจะเสียภาพลักษณ์แบบนี้เลยก็ได้อาจจะแบบเสียเวลาบิ้วใหม่ครับผมเพราะว่าบิ้วเป็นเนี่ยบิ้วหลายวันอยู่ครับกว่าจะสวยอย่างนี้
อ่ะแล้วคนอื่นนะคนอื่นเขาเจออะไรนอกจากเราปะ
ถ้าผมเจอน่าจะเป็นน้ำยาหม้อน้ำแห้งอะไรประมาณนี้ผมแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าสมมติเรา service ครบมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ส่วนใหญ่ข้อเสียจะเป็นพวกเหมือนรถสายพานทั่วไปก็จะเป็นชุดข้างครับผมชุดข้างมีเสียงดังบ่อยครับผม
อืม
ก็ถ้าสมมติชุดข้างมีเสียงดังก็ต้องไปเช็คครับผมว่าเราต้องล้างชุดข้างไหมหรือว่ามันเป็นที่อะไรกันแน่ผมบางครั้งสายฟานสายพานก็ฟาดบ่อยครับผมมันจะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเวลาเครื่องเย็นเงี้ยครับผมแต่ถ้าเครื่องร้อนมันก็จะไม่มีเสียงอะไรครับผมเปลี่ยน
อันนี้ขี่มาเท่าไหร่ละ
ผมขี่ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ สี่หมื่น โลครับผมสี่หมื่นแปดร้อยสิบสองครับผม
โอ้ ขี่เยอะจัง
ขับประมาณสองปีครับผมปีละเฉลี่ยประมาณปีละ สองหมื่น โลที่บ้านอ่ะมีมอไซค์คันนี้คันเดียว
อ่ะ
เรายังไม่ได้ออกมอไซค์คันอื่นเพิ่มก็เลยส่วนใหญ่คันนี้เอาไว้
ใช้งานหลัก
ใช้งานหลักเลยก็คือไปเรียนออกทริปขับเล่นในเมืองขับไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ครับผมขับคือขับใช้แบบโคตรคุ้มกับมันเลยอ่ะ
อ่า
<laughs> คือแบบมันเป็นมอไซค์คันแรกและมันเป็นมอไซค์แรกที่ผมแบบใช้ชีวิตกับมันได้มากขนาดเนี้ย service รอบเล็กก็ประมาณถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปกติก็มันใช้
รอบเล็กก่อน
หนึ่งจุดห้า ลิตรเนาะแล้วก็ขวดละขวดละหนึ่งลิตรจะอยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาทประมาณนี้ผมก็ถ้าสองขวดก็ประมาณพันหนึ่งเปลี่ยนกรองอีกประมาณหนึ่งร้อยบาทก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน สองพันสามร้อย ประมาณนี้ผม
อ่ะพันสองพันสามสำหรับรอบเล็ก
ใช่ครับผม ส่วนใหญ่ service ใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ สามพัน สี่พัน บาทแล้วแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสี่เลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน เนี่ยต้องไปปรับตั้งวาล์วใหม่ประมาณนี้ผมก็อาจจะอยู่ที่
อืม
หกเจ็ดพัน ขึ้นไปผมประมาณนี้
อ่าหกเจ็ดพัน
ไม่แน่ใจว่าจะราคาเท่าไหร่ก็รอลุ้นกับผมอีก สองพัน โลเอง
อ๋ออันนี้ก็คือเราจะไม่ได้ไปทำรอบใหญ่ใช่ไหม
จะรอลุ้นกันว่า ใช่ผมเพราะว่าอีกปรับตั้งวาล์วเนี่ยวันนี้ผมขับไป สี่หมื่น โลแล้วอีก สองพัน โลเราต้องไปปรับตั้งวาล์วไม่รู้ว่าเราจะเสียกี่บาทครับผมปรับค่าตั้งวาล์วใหม่
เท่าไหร่ เราดูแต่คิดว่าประมาณหกเจ็ดพันใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นนะผมถ้าสมมติลูกสูบด้านในไม่ได้เป็นอะไรมากผมเพราะว่าทำแต่งมาเยอะดูดสดก็ประมาณนั้นผม
อ่า อ๋อ อ่าเออเดี๋ยวถามก่อนไอ้ข้อเสียของการดูดสดที่เราพูดไปมันมีไหม
ข้อเสียคือถ้าสมมติอากาศที่มันดูดเข้าไปครับผมมันไม่สะอาดเนี่ยมันสามารถทำให้ด้านในเนี่ยเกิดเกิดการเสียหายได้เช่นแบบแหวนลูกสูบเงี้ยเป็นรอยเงี้ยแล้วมันจะทำให้เวลาเราขับใช่ไหมมันบางครั้งมีควันขาวหรือควันดำออกได้ครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่ผมรถดูดสดเป็นมันก็เป็นคล้ายๆกันผมเพราะว่าการเผาไหม้เนี่ยมันไม่สมบูรณ์มันไม่ผ่านกรองมันก็เลยดูดอากาศที่แบบมันไม่ใช่อากาศที่แบบบริสุทธิ์เข้าไปครับผมมันก็จะดูดทั้งเศษฝุ่นเศษอะไรเล็กๆน้อยๆผมแต่ว่าถ้าเราล้างเครื่องยนต์ทุกรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันก็จะไม่มีผลอะไรครับผมไม่มีผลอะไรมากเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวแต่ว่าเราไม่
อ๋อ
flushing น้ำมันเครื่องก็ส่งผลให้เครื่องด้านในเนี่ยมันสกปรกมากขึ้นกว่าเดิมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอาจจะอืดเหมือนเดิมอะไรไม่เหมือนไม่เหมือนที่เราไม่เปลี่ยนเลยอะไรประมาณนั้นผม
อืม อ่า
อาการประจำรุ่นที่ผมเห็นนะมันจะเป็นช่วงเล็กๆคือฝาถังน้ำมันมันไม่ชอบเปิดให้ถ้าเรากดปุ่มเราต้องบางครั้งเนี่ยมันจะเปิดให้ถ้าเป็นรถใหม่ๆบางครั้งก็เปิดให้บ้างไม่เปิดให้บ้างแต่ตอนนี้มันก็เปิดให้บ้างแล้วแต่ว่ามันจะเปิดไม่ค่อยสุดแบบนี้ ถ้าเป็นรถใช้งานมันเปิดไม่สุดปกติมันจะเปิดแบบนี้ให้เลย
อืม
แต่ทีนี้มันเปิดไม่สุดมันก็จะอยู่ประมาณนี้แทน
แต่ก็พอเปิดได้ละ
มันเป็นหนืดเฉยๆแต่ว่ามันก็พอรับได้ผมส่วนถ้าเป็นอาการประจำรุ่นผมว่ามันจะเป็นพวกแก๊กแก๊กแก๊กแทนอะแบบพวกแบบส่วนใหญ่ Honda เนี่ยจะประกอบรถไม่ค่อยโอเคอะไรเนี่ยมันก็มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเท่าไหร่แต่ว่าเป็นข้อเสียที่เรารับได้เพราะว่าปกติเราต้องเจออยู่แล้วถ้าสมมติคนที่แบบรื้อเครื่องบ่อยรื้อมาทำความสะอาดบ่อยก็จะประมาณนี้ผม
โอเคมาลอง Forza กันครับ ไอ้ โหดูโล่งไปเลยเนาะพอไม่มีกระจกไม่มีชิวนั่น นี่ เสียงก็สไตล์ทำเครื่องมาแล้วแหละ เฮ้ยผมแขนงอเฉยเลย <laughs> ผมติดพวกเขามาแหละ ผมก็มีเพื่อนอะไรที่ขับอย่างนี้นี่แหละแล้วมันชอบบอกว่าเอ้ยลองทำท่านี้ดิลองลองอย่างนี้ดิเออผมก็เลยถามเขาไปว่าเออปกติเขาขับอย่างนี้กันหรือเปล่า แต่ถ้างอแขนมันก็สบายอยู่นะ นี่โหทรงแม่งเปลี่ยนเลยมาครับทรงนี้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสบายการใช้งานอะไรคือมันเหมาะอยู่แล้วมันเป็น big scooter อะจะใส่ของแล้วขนของอะไรมันมันสะดวกแล้วจะนั่งซ้อนนั่งอะไรมันสบายแล้วอะอันนี้เรื่องนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงหรอก ความที่มันเป็น big scooter เนาะ แต่ที่ผมมารีวิวเลยก็คือเนี่ยทรงเนี่ยมันเป็นทรงซิ่งเว้ยซึ่งผมไม่เคยทำทรงซิ่งเลย อยากจะรู้สัก อี พี ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ก็ขี่สนุกเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าเวลาจะไปทริปก็เอออยากให้ลมมันตัดนิดนึงก็เปิดหน่อยเออมันอาจจะช่วยได้แหละแต่อาจจะช่วยได้ไม่เยอะ แต่ส่วนมากมันก็ซิ่งอ่ะมันทำสวยเฉยๆมันไม่ได้ใช้งานหรอก แต่ขาตั้งแม่งแหลหายากนิดนึงนะผมว่าเออ ถ้าใส่รองเท้าแบบไอ้นี่ ถ้ารองเท้าแตะน่าจะหาได้ง่ายกว่านี้แต่ผมว่าถ้าแต่งตรงนี้มันก็สวยนะสวยอีกแบบนะเออ แต่เดี๋ยวนี้ทัวริงเขาก็ไม่ค่อยแต่งกันแล้วเขาก็ชอบมาทำแต่ทรงนี้กัน เรียกทรงซิ่งแนะนำหน่อยสำหรับคนที่อยากเล่น Forza อยากเล่นปี
ผมแนะนำถ้าแล้วแต่งบผมแต่ว่าถ้าสมมติคนที่ชอบไมค์แบบเข็มผมว่าไมค์แบบปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนคนที่ชอบไมค์แบบดิจิตอลจะเป็นปี ยี่สิบสี่ หรือปี ยี่สิบห้าเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะบอกทั้งหมดเลยมันจะบอกรอบเครื่องบอกมันเป็นจอสีครับผมมันสามารถบอกได้หมดเลยว่ามันสามารถเลือกได้หลายอย่างครับผมแล้วแต่ว่าคนชอบผมอยู่ที่งบด้วยครับเพราะว่ายิ่งปีใหม่มันก็ยิ่งแพงใช่ไหมเพราะว่ามือหนึ่งหรือมือสองมันก็ค่อนข้างจะแพงแต่ถ้าเหมือนถ้าเป็นปียี่สิบสามเนี่ยมันก็จะลงมาหน่อยเหมือนคล้ายๆราคาโทรศัพท์ครับผมก็จะประมาณนั้นค่อยๆลงมา
อืม โอเคแต่ถ้าแนะนำก็แล้วแต่ความชอบเนาะ
แล้วแต่ความชอบผมเพราะว่าราคาไม่ค่อยต่างกันมากครับผมถ้าต่างมากก็จริงก็อยู่ที่ของแต่งกันมากกว่าครับผมว่าจะแต่งเยอะแต่งน้อยเท่าไหร่
แต่ถ้าเราแต่งเยอะแล้วเราไปขายเงี้ยมันมีสิทธิ์แพงขึ้นอีกปะ
ส่วนใหญ่ถ้าสมมติเขาแต่งกันจริงก็ถ้าต้องแต่งเยอะจริงๆผมถึงจะถึงจะแพงบางคันก็แต่งห้าแสนหกแสนก็มีครับผมก็ขายได้มันสี่แสนประมาณนี้ผม ต้องอยู่ที่ว่าการแต่งเราแต่งไม่อะไร
โอเคครับ ก็น่าจะมานี้นะครับสำหรับ Forza สามห้าศูนย์ ทรงแต่งซิ่งนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็น่าสนใจอยู่เนี่ยถ้าผมซื้อมาเป็นรถเล็กติดบ้านสักคันหนึ่งเป็นไงวะทุกคน แต่ทรงผมมันจะเปลี่ยนไปเลยนะ เพราะว่าเข้าใจไหมทรงนี้มันเป็นทรงซิ่งเว้ยปกติถ้าผมขับมันจะเป็น touring อะไรนะที่แบบที่ผมเคยขับในสมัยก่อนนะเออจริงๆผมก็เคยขับ Forza นะสมัยก่อนเนี่ยแต่ผมแต่งเป็น touring นะเดี๋ยวนี้เขาชอบฮิตมาแต่งทรงนี้กันเออแต่ก็ถือว่าเปิดประสบการณ์นะสำหรับการแต่ง Forza นู่นนี่นั่นนะครับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดอะไรไปหรือขาดหายอะไรไปเรื่องไหนที่ยังไม่ได้พูดใครที่ขับ Forza อยู่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับแล้วสำหรับคลิปหน้าอยากดูรุ่นอะไรต่อฝากกดไลค์กด subscribe ไว้แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ไปละ